มาที่เรื่องของการขายข้าวให้กับสิงคโปร์กันบ้างดีกว่านะครับ โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองระบุว่าสิงคโปร์เซ็นสัญญาซื้อข้าวหอมมะลิจากเอกชนไทยนะครับ 22,000 ตันก็คิดเป็นมูลค่ากว่า 720 ล้านบาท แล้วก็บอกว่าสนใจที่จะซื้อข้าวเหนียวอีก 2,000 ตัน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตกลงราคากันอยู่ครับ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกนะครับว่าคณะผู้นำเข้าข้าวจากสิงคโปร์ตกลงที่จะซื้อข้าวหอมมะลิฤดูกาลใหม่นะครับ 2558/2559 จากไทยมีปริมาณรวมทั้งสิ้นนะครับ 22,000 ตัน มูลค่ารวมๆแล้วอยู่ที่ 720 ล้านบาท เป็นข้าวหอมมะลินะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ยังสนใจข้าวเหนียวของไทยด้วยนะครับอีก 2,000 ตัน แต่สิงคโปร์ก็บอกว่าราคาของข้าวเหนียวไทยเนี่ยมันสูงเกินไป จึงยังไม่สามารถที่จะสรุปเรื่องของการซื้อขายได้ในตอนนี้ โดยจะต้องหารือเพื่อเจรจาต่อรองราคาให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าราคาน่าสนใจก็ค่อยว่ากันอีกที ทั้งนี้สิงคโปร์เองนำเข้าข้าวจากไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปี 2556 มีปริมาณนำเข้าเนี่ยแหละครับ 126,013 ตัน คิดเป็นมูลค่า 3,993 ล้านบาท แล้วก็ในปี 2557 นะครับ มีปริมาณนำเข้า 162,577 ตัน ก็เป็นมูลค่า 5,766 ล้านบาทนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนปีนี้ก็บอกว่ามีการนำเข้าข้าวไปแล้วเนี่ยครับ อยู่ที่ 99,216 ตัน อันนี้จะคิดเป็นมูลค่า 2,778 ล้านบาทนะครับ ส่วนราคาของข้าวเหนียวขาว 10% ราคาส่งออกณวันที่ 9 พฤศจิกายนอันนี้บอกว่าอยู่ที่ตันละ 776 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ลดลงนะครับจากราคาณวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับที่ตันละ 803 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนราคาของข้าวหอมมะลิชั้น 1 ครับปี 2557/2558 อันนี้อยู่ที่ตันละ 842 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็บอกว่าลดลงจากตันละ 850 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อช่วงต้นเดือนมาแป๊บเดียวเองนะครับลดไปตั้ง 8 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองท่านก็บอกนะว่าได้มีการกำหนดแผนที่จะผลักดันการส่งออกข้าวในปี 2559 นะครับ โดยตั้งเป้าจะเร่งทำตลาดข้าวเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มีพื้นที่รองรับผลผลิตข้าวที่จะออกสู่ตลาด พร้อมทั้งดูแลราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำลง แต่จากรายงานล่าสุดก็พบว่ามีหลายตลาดที่นำเข้าจากไทยลดลงไปครับ เพราะว่าประเทศผู้ปลูกข้าวอื่นๆประเทศอื่นๆนี่แหละครับเขามีราคาข้าวที่เขามาขายเนี่ยมันต่ำกว่าข้าวของไทยนะเขาก็เลยไปซื้อข้าวที่มันถูกกว่า ดังนั้นภาครัฐจะร่วมกับภาคเอกชนในการเร่งหาตลาดอื่นมาทดแทน เพราะเชื่อมั่นและก็มั่นใจคุณภาพของข้าวไทยเนี่ยมันดีกว่าหลายประเทศอย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่ทางด้านสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็รายงาน ว่ากระทรวงเกษตรสหรัฐหรือว่า USDA เขาประเมินตัวเลขการส่งออกข้าวในปี 2558 เขาคาดว่าอินเดียเนี่ยจะส่งออกได้อยู่ที่ 11 ล้าน5แสนตันทำให้กลับมาเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกครับแล้วก็รองลงมาครับไทยนี่เองส่งออกได้เพียง 9 ล้านตันเท่านั้นเลยลงมาอยู่ที่อันดับ2นะครับจากปีที่แล้ว 2557 ที่ส่งออกข้าวเป็นอันดับ1ด้วยปริมาณ 10 ล้าน9แสน7หมื่นตัน ส่วนเวียดนามเขายังครองอันดับ 3 อยู่ครับอยู่ที่ปริมาณ6ล้าน2แสนตันและปากีสถานนะครับอยู่ในอันดับที่4นะครับอยู่ที่4ล้านตันอันนี้ก็คงต้องรอดูปีหน้านะว่าระหว่างอินเดียกับเวียดนามนะใครอาจจะขึ้นมาแซงเป็นที่ 1 หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกันอีกนะครับเพราะว่าบ้านเราปีหน้าภัยแล้งกำลังจะมาไม่รู้ข้าวจะปลูกได้มากหรือเปล่านะครับสาเหตุที่ปีนี้ไทยเสียแชมป์ส่งออกข้าวให้กับอินเดียเป็นผลมาจากการที่อินเดียนั้นมีสต็อกข้าวภายในประเทศถึง30ล้านตันนั่นเองก็ทำให้มีพื้นที่ที่จะเก็บเลยต้องรีบระบายออกเหมือนกับไทยนี่แหละแต่ไทยมีเพียงแค่อยู่ในสต็อก18ล้านตันนะครับทำให้ทั้ง2ประเทศเขามีสต็อกรวมกันเนี่ยกว่า40ล้านตันก็ถือว่าเกินปริมาณการค้าข้าวของโลกนะครับที่เขาต้องการอยู่ที่35ล้านตันต่อปีแต่พอรวมกัน2ประเทศมัน40ล้านตันมันเกินอยู่แล้วแล้วก็ส่งผลให้ราคาของข้าวนะครับในตลาดมันไม่สามารถที่จะปรับตัวให้สูงขึ้นได้แน่นอนนะครับเพราะว่าของมันเยอะก็ต้องขายถูกๆลงไป โดยทางด้าน USDA ประเมินว่าในปี 2559 ไทยและอินเดียจะส่งออกข้าวในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับอยู่ที่9ล้าน5แสนตันซึ่งต้องไปติดตามสถานการณ์ผลผลิตของข้าวทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิดเพราะว่าอาจจะมีการลดลงนะอย่างที่บอกก็ผลมันมาจากเรื่องของภัยแล้งที่มีผลนั่นเองนะครับสำหรับสถานการณ์ผลผลิตในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม เป็นช่วงที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ จะออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีผลผลิตประมาณ6ล้านตันข้าวเปลือกซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็มั่นใจครับว่าจะดูแลราคาข้าวเปลือกไม่ให้ตกต่ำได้เพราะว่ามีมาตรการในการช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะการรับจำนำยุ้งฉางอยู่ที่ตันละ 13,500 บาทแล้วก็บวกกับค่าฝากเก็บตันละ 10,000 บาทอันนี้วงเงินจะอยู่ที่ 26,700 ล้านบาทซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 และจนไปถึงโน่นนะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2559 เพื่อที่จะเป็นการดึงผลผลิตออกจากตลาดนั่นเองครับ